หลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เรียนเชิญน้องอุ๋งอิ๋งได้ เข้าถวายผ้ากฐินเพื่อประสงค์จะได้ทำอปโลกนกรรมตามบรมพุทธานุญาตตามลำดับต่อไปครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพ่อเอกแม่หน่อย และนางสาวรัตนาพรหอมหวนน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมพุทธบริษัทผู้มีศรัทธาปสาทะ ได้น้อมนำมาถวายยังที่ประชุมสงฆ์ ก็แลผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่องลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงยังที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตว่า ภิกษุรูปใดผู้กอบด้วยศีลสุตาธิคุณ เป็นผู้รู้ธรรมแปดประการย่อมกระทำกฐินให้ถูกต้องได้ บัดนี้ภิกษุทั้งปวง จะได้ยินยอมให้ภิกษุรูปใดก็จงพร้อมใจกันเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอาสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า เห็นพิจารณาสมควรแก่พระประกุศลสิริคุตโต เจ้าอาวาสวัดหนองคู ซึ่ง เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตาม พระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการให้พร้อมกันเถิด สาธุ
ไปได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณครับ
ที่วาง เชิญถวายผ้าไตรก่อนที่ถือใครที่ถือผ้าไตร ก็นำผ้าไตรถวายก่อน คน
ท่านใดที่มีผ้าไตรนะครับ นำเข้าถวายแด่พระคุณเจ้าได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วก็ออกไปครับ ถวายทุกรูปให้ทั่วทั่วในงานศพ ต่อไป พอผ้าไตรหมด เรียบร้อยต่อไปบริวาร
เรียนเชิญ เรียนเชิญบริวารกฐินนะครับต้นเงินนะครับจากพุทธสถานเรียนเชิญเข้าถวายได้เลยครับเรียนเชิญนะครับขอ อนุโมทนาบุญ นะครับในบุญใหญ่ของทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ทั้ง เจ้าภาพที่เข้าถวายผ้าไตร นะครับเจ้าภาพที่ถวายเป็นจตุปัจจัยเป็นต้นเงิน นำมาต่อยอดในการทอดกฐินสามัคคีเพื่อบำรุงอารามวัดหนองคู ร่วมกับประธานอุปถัมภ์โดยพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตามที่ คุณพ่อนะครับได้ประกาศว่าปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งได้
พยายามวางทุกรูป
เป็นประธานอุปถัมภ์วัดหนองคูนะครับทีละท่านนะครับถวายเสร็จแล้วก็เรียนเชิญ
วางวาง วางก่อนวาง
นะครับ
วางให้หน้าพระก่อนพร้อมๆกันทุกรูป พระตรงหน้า พระทุกรูปแล้วก็ถวายองค์ที่หนึ่งแล้วก็ต่อมาทำ
ถวายได้ทุกรูปเลยนะครับ ถวายได้ทุกรูปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้แออัดจอแจนะครับ ถวายเสร็จแล้วเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมนะครับ คณะเจ้าภาพคณะใดนะครับที่ประสงค์จะประกาศยอดต้นเงินนะครับ สามารถมาบอกได้พิธีกรนะครับ มาบอกได้ที่พิธีกรเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ประกาศอนุโมทนาร่วมกัน ส่วนยอดกฐินยอดรวมนะครับ เมื่อคณะกรรมการวัดนะครับได้นับยอดรวมแล้วนะครับ ก็จะได้ประกาศเพื่อทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับทราบว่าตอนนี้ยอดกฐินอาจจะยังไม่นิ่งนะ เดี๋ยวทางกรรมการวัดจะไปรวบรวมนะครับที่เป็นต้นเงินแล้วก็เป็นปัจจัยที่เป็นซองร่วมบุญกฐินสามัคคีนะครับ เมื่อได้จำนวนยอดเงินแล้วก็จะได้ประกาศนะครับ ทั้งประกาศใน Facebook ประกาศทางแฟนเพจต่างๆ ให้พี่น้องชาววัดหนองคูนะครับ ชาว เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ร่วมกันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสาธุนะครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับบอสโจ รวมไปถึงคณะผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะขณะนี้กำลังเข้าถวายต้นเงินนะจตุปัจจัยแด่พระอาจารย์พระวรคุณหนุนสิริคุตโตเจ้าวัดวัดหนองคูนะครับ